อ่า สวัสดี สวัสดีครับผม อ่า ก็มาพบกับ New Hacker ที วี นะครับผม วันนี้เราก็มาประจานสายเกรียนกันอีกแล้วนะครับผม อ่า น้องคนที่เกรียนนี้ชื่อไม้นะครับผม อ่า ตามที่เขาแอบอ้างก็คือชื่อไม้นะครับผม อ่า ก็เป็นคนที่ฝาก ไอ ดี ผมขายไปนะครับผมที่ อ่า ไอ ดี อ่า ที่มีเรียกว่า สิบสองจุดสอง นะครับผม อ่า อี พี ไหนพี่จำไม่ได้นะ แต่เป็น อ่า ไอ ดี นั้นนะครับผม อ่า ซึ่ง เขาก็ทักมานะครับผม ก็คุยกันปกตินะครับ จนเขาฝากขาย ไอ ดี ให้พี่เสร็จแล้ว อ่า หนึ่ง ไอ ดี แล้วก็คุยกันเรื่อยๆนะผม จนถึง อ่า เขาเรียกว่าไง จนมาถึงวันนี้นะครับผม คือพี่ก็ว่าพี่ใจดีแล้วนะ ใจดีแบบสุดๆแล้วนะ คือแบบว่าไงอะ อืม ไปดูดิ เขาฝากพี่ขายดีหลายดีเหลือเกินเลยนะ อ่า คุยกันมานานมากถึงขนาดเฟซพี่พี่ยังให้มันเลยนะ อ่า อ่า จนมาถึงวันนี้นะครับผม อ่า ตอนเช้าเช้ามันก็ทักมาว่าครับเดี๋ยวบอกเกือบโดนละ มีคนเสนอราคา สามร้อยห้าสิบทูครับนะแล้วพี่ก็หัวเราะ แล้วมันก็หัวเราะ แล้วพี่ก็บอกเดี๋ยวนี้น้ำลายแม่งเยอะ แล้วก็มันก็บอกครับ พี่แอปอัดหน้าจอ เอ่อ คลิป แอปอัดคลิปตัวไหนดี ดีบ้างครับ พี่บอกแอปของซัมซุงอ่า แล้วก็เขาก็พูดคุยไปคุยมาแบบ อันนี้ยังเกี่ยวกับแค่ตัวแอปอัดหน้าจออยู่นะครับ อ่า แล้วก็พี่ก็แนะนำให้เขาแล้วเขาก็เรียบร้อยนะครับ อ่า จนมาถึงตอนเก้าโมงเขาก็ทักมาว่าเขาร้อนตังครับผม อ่า เขาร้อนเงินมาก อืม จนมาคุยคุยจนมาถึงตอนสิบเอ็ดโมงสามสิบสี่นะเขาก็ทักมาว่าพี่นิว อ่า แล้วพี่ก็บอกว่า เขาบอกฝากขายรหัส วี พี สอง มี พี เก้าสิบ หน่อย พี เก้าสิบ มังกร หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ เอส ลดได้ พี่บอกแป๊บนะ เขาบอกโอเค ทิ้งรูปปืนไว้ พี่บอก อ่า แล้วเขาบอก ปืน อ่า แล้วพี่ก็บอกปืนช่องหนึ่งหาย เขาบอกส่งไปละ พี่ก็บอกอ๋อ มันขึ้นช้า เขาบอกครับ ก็คือคุยกันไปคุยกันมา เขาบอกว่าเขาหาตังค์สมัครเน็ตอยู่ ไงครับ อ่า พี่บอก พี่ก็เลยหัวเราะฮ่าเขาบอกขาดอีกสิบบาท ขาดสิบ เอ เอส พี่ก็เลยส่ง อ่า ติ๊กเกอร์ไปว่าฮะ อ่า แล้วเขาส่งติ๊กเกอร์ร้องไห้มาบอกว่า ยังอีกสิบ เอ เอส กำลังหาอยู่ พี่ก็งง สักพักพี่ก็บอกเออ เอาเบอร์วอลมา อ่า พี่ก็เลยเอาเบอร์มา เดี๋ยวพี่เติม อ่า เบอร์มา เติมให้ก่อน เดี๋ยวค่อยหักจากการขายของนาย เคไหม แล้วมันก็บอกครับ อ่า พี่บอกว่าแค่สิบนะ แล้วก็เขาก็ส่งเบอร์มา เขาบอก เอ เอส อ่า พี่บอก รอแป๊บ โอเค รอแป๊บ คือ พี่ส่ง พี่เติมให้มันปุ๊บ พี่บอก โอเค เติมแล้ว บอก ร้อยห้าห้า สักพักนึง คุยกันไปคุยกันมา มันก็ทักมาว่า เบอร์วอ อ่า มันก็จะขอเบอร์วอพี่ไปนะครับ คือเบอร์วอมาพี่ พี่ก็งง พี่บอกอะไรงง แล้วมันก็บอก เบอร์วอมาจะโอนตังไปให้ หนึ่งร้อยสิบบาท ผมขายรหัส แต่ไม่มีวอ พี่ก็เลยเอาเบอร์วอไปให้นะครับผม อ่า คือช่วยน้องเขาแล้วนะ คือเขาไม่มีตังค์สมัครเน็ต พี่ก็เอาตังค์ให้เขาสมัครเน็ต เขาไม่มีวอ พี่ก็เอาวอให้พี่ เบอร์วอพี่ไปให้เขาเพื่อรองรับนะนะ อ่า แล้วเขาก็ สุดท้ายก็เอาวอพี่ไปเกรียนคนอื่นนะครับ อ่า แล้วเขาก็ส่งเบอร์โทรเข้ามานะผม ให้พี่เปลี่ยนจากวอเป็น เอ เอส ให้เขา อ่า ซึ่งตอนแรกเขาบอกไม่มีตังค์สมัครเน็ตนะ พอพี่เติมให้ปุ๊บ ดูดีๆครับ อันนี้คือคนไม่มีตังค์สมัครเน็ตใช่ไหม มีมาได้ไง สองร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ดสอง สตังค์น่ะ อ่า แล้วเขาบอกเข้าละ พี่บอกโอเค เขาบอกตังค์ในเครื่องพี่มีมากใช่ไหม คือ คุยกันไปคุยกันมาคือแบบ เออ ก็คิดว่าไม่มีอะไรนะ จนอยู่ๆมีน้องคนหนึ่งโทรมา ซึ่งก็คือน้องคนนี้ครับ อ่า น้องคนนี้เขาโทรมา เขาบอกว่าพี่ ผมโดนเกรียนนะพี่ โทรมาทางเบอร์เบอร์ wallet ที่พี่เอาไปให้นะ โทรมาทางเบอร์นั้นมาเลยอ่ะ ก็คือมันก็เป็นเบอร์โทรพี่หนึ่งเบอร์แหละ อ่า ก็โทรมา อ่า แล้วพี่ก็เลยไปบอก อ่า คุยกันสักพักกับคนที่โทรมา แล้วพี่ก็บอก อ่า น้องคนนี้ว่า อ่า สรุปไม่ได้ ไอ ดี ไม่ได้ให้ ไอ ดี เขาใช่ไหม อ่า แล้วพี่ก็ส่งไปให้ว่า หลักฐานว่าน้องคนนี้บล็อก คนที่มาซื้อนะครับผม บล็อกเฟซนะพี่บอกยังไง แล้วเขาบอก ครับมาละพี่อยู่ไหม พี่บอกโย บอกคำเดียวหลักฐานพี่มีพอตัวนะ พอพี่ พาพี่ไปเดือดร้อนด้วยเนี่ย ไม่มา ไม่แสดงตัว งั้นพี่ทำคลิปประจานนะ ให้เวลาแสดงตัวถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ไม่มาแสดงตัวประจานนะ พอพี่บอกงี้เสร็จปุ๊บ เขาก็เปลี่ยนรูปโปรทันทีนะครับ อ่า เขาก็เปลี่ยนรูปโปรทันทีเลย อันนี้คือไลน์ของเขานะครับผม ก็อย่างว่านะ ถ้าใครไปคบหาสมาคมหรือไปซื้อขายกับมัน ไม่ต้องนะครับผม เพราะไอเนี้ย มันวนเวียนอยู่กับพี่นะ บอกตรงๆเลย มันไปไปไหนอ่ะ มันวนเวียนอยู่ใน channel พี่อ่ะ แล้วมันก็สร้างเฟซปลอมไลน์ปลอมมา แอดพี่มาฝากไอดีพี่ขายอะนะ จนที่มารู้ โอ้โห แม่งเอ้ย คนเดิม อ่า บอกแค่นี้แหละ อ่า และนี่คือเฟซมันนะครับ อ่า ซึ่งน้องคนที่โดนเกรียนเขาส่งมาให้นะครับผม เฟซมันชื่อว่าไม้ครับ อ่า ไม้ครับ และนี่ก็คือรูปของมันนะครับผม คุ้นๆกันไหมรูปคนนี้ ไอสัตว์แม่ง คนเดิมกับเมื่อก่อนที่กูประจานเลย อ่า และนี่คือหลักฐานการคุยจริงๆนะครับ กับ อ่า คนที่ถูกเกรียนนะครับผม อ่า ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อยากจะฝากไว้ว่า เดี๋ยวนี้มันอยู่ยาก ถ้าไม่มั่นใจในการซื้อขาย มาซื้อขายกับพี่ครับ พี่เป็นคนที่ไม่คิดจะเกรียนใคร ใครอย่ามาเกรียนพี่แล้วกัน พี่ประจานหมดนะครับ พี่ไม่ได้เป็นคนโด่งเป็นคนเด่นคนดัง นะครับผม แต่พี่ก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง อ่า ไม่เข้าข้างใครทั้งนั้น อ่า ถึงเขาจะเป็นลูกค้าของเราก็ช่าง เราก็ไม่เข้าข้างทั้งนั้นนะครับ อ่า และอยากจะฝากเตือนหลายๆคนนะครับ อืม ที่คิดยังคิดที่จะไปเกรียนคนอื่นนะ อ่า ครับผมก็ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ